นั่งลง นั่งลงเอาขาลงเอาขายืนมา
ลงขาลงก่อน
ยืนเอานั่งลงขาลงมาเอาขาลงมาจิตตก
นั่งลงนั่งนั่ง
นั่งลง
ไปเลย ทางนี้มันลงเร็ว
ขึ้นทางพุ่นขึ้นทางพุ่น
ทางนี้มันไปเร็วโหด
เอานั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลงเอาขาลง
ขาลง
ค่อยๆลงไหมล่ะ มันเมื่อยเลยมันแขนเลย
นอนลงคือไอ้ฝ่าด้วย
นอนลงนั่งลงนั่งลงก่อนมันจิตตกนั่งลง นั่งลงเหยียดขาหันหน้ามา
ขามาก่อน
เหยียดขามาเออปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อยเออ
ด้วย จ๊ะเอ๋
แม่นบูเมื่อยเลยวะ
จ๊ะเอ๋
ค่อยๆขึ้นเด้อ
ไอ้ฝ่ามาข้างหลัง ขาลงก่อน ทางนี้นั่ง ไปเลย อันนี้ฝ่ามา